สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ถาดนับเม็ดยาแล้วก็การเขียนฉลากยานะคะ สงสัยกันไหมคะว่าทำไมยังต้องนับยาโดยใช้ถาดนับเม็ดยากันอยู่ ทุกวันนี้นะคะเม็ดยาส่วนใหญ่จะถูกผลิตออกมาให้อยู่ในรูปแบบของแผงยานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเหมือนไม่จำเป็นจะต้องนับเม็ดยา แต่ว่าเพื่อการลดต้นทุนนะคะ ก็จะมีการผลิตเอายาเม็ดชนิดรับประทานเหล่านี้ ใส่ลงในขวดยาที่มีขนาดบรรจุหลายร้อยเม็ดขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเภสัชกรก็จะมีหน้าที่ในการแบ่งยาที่อยู่ในขวดหลายร้อยเม็ดเหล่านี้ แบ่งมาให้ผู้มาใช้ยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยในคลินิกร้านยาหรือโรงพยาบาล ดังนั้นเราจึงต้องมีวิธีการนับเม็ดยาที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพค่ะ เรามาดูอุปกรณ์นับเม็ดยากันค่ะ ชุดนี้คือชุดนับเม็ดยา ประกอบไปด้วย ตัวถาดค่ะ บริเวณพื้นถาดจะเป็นบริเวณที่เราเทยาลงไป และเมื่อเรานับเม็ดยา ยาจะถูกเอามาใส่ไว้ในช่องเทยา ซึ่งช่องเทยาจะมีฝาช่องเทยาด้วย เมื่อเรานับยาไปจนครบแล้ว และยังมียาเหลืออยู่ที่ถาด เราสามารถเทยาคืนขวดยาได้ โดยผ่านช่องเทยาคืนบริเวณนี้ อุปกรณ์ที่ใช้นับเม็ดยาจะเป็นตัวที่นับเม็ดยาค่ะ ตัวถาดนับเม็ดยานี้จะถูกแบ่งออกมาเป็น สาม ประเภทด้วยกัน คือถาดนับเม็ดยาทั่วไป สำหรับนับเม็ดยาทั่วๆไป วิตามินนะคะ หรือยาแก้ปวดพาราเซตามอล แต่ถ้าเป็นยาปฏิชีวนะจะแบ่งออกมาเป็นกลุ่มเพนิซิลลินค่ะ ก็จะมีการ label ด้วยการแปะ ป้ายเป็นเพนิซิลลินนะคะ แปะไว้ที่ตัวฝาและตัวที่นับเม็ดยาเพื่อป้องกันการปนกัน และยาปฏิชีวนะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือยากลุ่มซัลฟาหรือซัลโฟนาไมด์ก็ต้องมีการ label ไว้เช่นเดียวกัน แล้ววันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการนับเม็ดยาที่ชื่อว่าอะม็อกซิซิลลินกันค่ะ ก่อนที่เราจะนับเม็ดยากันนะคะ ดูแลสำรวจตัวเองให้เรียบร้อยสำหรับคนที่ผมยาวนะคะ หาอะไรมามัดผมให้เรียบร้อย เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ เสร็จแล้วทำความสะอาดถาดนับเม็ดยาด้วย วันนี้เราจะนับยาที่ชื่อว่าอะม็อกซิซิลลิน ซึ่งเป็นยากลุ่มเพนิซิลลิน เราก็ต้องเลือกถาดที่เป็นถาดเพนิซิลลินค่ะ ทำความสะอาดนะคะ โดยการใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เล็กน้อย แล้วก็ทำความสะอาดตัวถาดนะคะ เวลาเช็ดเช็ดไปในทิศทางเดียวกันค่ะ เช็ดที่ฝา และถาดด้านในของช่องเทยาด้วย และที่นับเม็ดยาค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดถาดนับเม็ดยาและที่นับเม็ดยาเสร็จแล้ว เราก็จะเริ่มนับเม็ดยาค่ะ วันนี้เราจะนับเม็ดยาที่ชื่อว่าอะม็อกซิซิลินขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม ซึ่งในชั้นเก็บยาจะเห็นได้ว่ามียาอยู่หลายชนิดเลย และมีอะม็อกซิซิลินขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมด้วย เพื่อป้องกันการหยิบยาผิดพลาด เราต้องขานชื่อยาอย่างน้อย สาม ครั้ง จริงๆแล้วให้ขานในใจ แต่เวลาเราฝึกเวลาเราปฏิบัติจริง ให้อ่านชื่อออกมาเลยค่ะ ตั้งแต่ชั้นเก็บยาว่า อะม็อกซิซิลิน ห้าร้อย มิลลิกรัม ครั้งที่หนึ่ง และเมื่อหยิบยาเข้ามาในมือเราแล้ว อ่านยืนยันค่ะ เป็นอะม็อกซิซิลิน ห้าร้อย มิลลิกรัม นี่เป็นครั้งที่สอง เสร็จแล้วเทยาค่ะ วันนี้เราจะนับเม็ดยาอะม็อกซิซิลิน ห้าร้อย มิลลิกรัม จำนวน สามสิบ เม็ด ให้เทยาลงที่ถาดนับเม็ดยา โดยที่เรายังปิดฝาช่องเทยาไว้อยู่นะคะ ถ้าเปิดทิ้งไว้ ยามันกระเด็นลงช่องนับเม็ดยาได้นะคะ อย่าพึ่งเลย ปิดเอาไว้ค่ะ แล้วเทยาลงไปค่ะ เมื่อเทยาได้พอประมาณแล้ว ก็ปิดยา ปิดขวดยาไว้ และวางยาคืน จังหวะวางยาคืน ก็ให้ดูด้วยว่ายาที่อยู่ในมือเรานั้นเป็นอะม็อกซิซิลินขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัมจริงๆ ถือว่าเป็นการนับยาครั้งที่สามค่ะ การนับเม็ดยาที่เทลงถาดนับเม็ดยาแล้วนั้น ให้จับที่นับเม็ดยานะคะ เหมือนกับที่เราจับปากกา แล้วก็เปิดฝาช่องเทยาไว้ และนับเม็ดยาที่อยู่ในถาดลงที่ช่องเทยาค่ะ เราจะนับ สามสิบ เม็ดนะคะ เวลานับนะคะ เวลาก็นับทีละ ห้า เม็ด จะนับได้ง่ายกว่า ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยาไม่พอค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเทยากลับลงไปใหม่ เวลาเทยากลับลงไปใหม่นะคะ ให้ปิดฝาช่องเทยาไว้เพื่อป้องกันยาที่เทลงมาปนลงไปกับยาที่เรานับแล้ว ตอนนี้ยาอยู่ในช่องเทยาอยู่ ยี่สิบห้า เม็ด เรานับเพิ่มอีก ห้า เม็ดค่ะ ตอนนี้มียาอยู่ในช่องเทยา สามสิบ เม็ด และมียาเหลืออยู่บนตัวถาด เราสามารถเทยาบนถาดที่เหลือนี้ลงขวดยาเดิมได้ที่ช่องเทยาคืนค่ะ ระหว่างนี้เราก็ไปเขียนฉลากยานะคะ สมมุติว่าเขียนฉลากยาเสร็จแล้ว ให้เราเลือกค่ะ ว่าต้องใช้ซองสีชาหรือซองใส ซองสีชามีไว้สำหรับยาที่ต้องป้องกันแสง ซึ่งมีลิสต์รายการยาดังนี้ค่ะสำหรับยาอะม็อกซิซิลินไม่จำเป็นต้องป้องกันแสง ให้ใช้ซองใสได้ เราก็แกะซองยาออกมาค่ะ โดยการสไลด์นะคะ จะแกะได้ง่ายกว่า เสร็จแล้วก็เทยาที่อยู่ในช่องเทยาใส่ลงไปในซองยาค่ะ หลังจากเทยาเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดเช่นเดิมค่ะ ก็คือใช้สำลีชุบกับแอลกอฮอล์และทำความสะอาดเหมือนกับขั้นตอนแรกค่ะ นับเม็ดยาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาเขียนฉลากยากันค่ะ ทำไมเรายังต้องเขียนฉลากยากันอยู่นะคะ เนื่องมาจากทุกวันนี้เรามีอุปกรณ์เครื่องมือคอมพิวเตอร์ที่สามารถพิมพ์ฉลากยาออกมาให้เราได้โดยอัตโนมัติแล้วก็จริง แต่บางที่นะคะ อย่างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บางแห่งหรือแม้กระทั่งร้านยา ยังต้องอาศัยการเขียนอยู่ เพราะฉะนั้นการเขียนฉลากยาให้ถูกต้องครบถ้วนจึงมีความจำเป็นค่ะ องค์ประกอบของฉลากยาที่ควรมีนะคะ อันดับแรกคือชื่อของผู้กินยา ในที่นี้ขอจ่ายยาให้กับคนไข้ที่ชื่อคุณมานะภาคเพียร ก็เขียนชื่อลงไปค่ะ พร้อมกับวันที่จ่าย วันที่จ่ายยาค่ะ เขียนลงไปให้เรียบร้อย และเขียนชื่อยาค่ะ เราก็เขียนไปค่ะ อะม็อกซิซิลิน และใส่ขนาดยาลงไปด้วยนะคะ ห้าร้อยมิลลิกรัม เขียนจำนวนที่จ่ายค่ะ และก็ข้อบ่งใช้ เขียนไปค่ะว่าเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เวลารับประทานค่ะ ให้เขียนรับประทานครั้งละหนึ่งเม็ด วันละสามครั้ง รับประทานหลังอาหารค่ะ กรณีนี้นะคะ ให้วงกลมที่หลังอาหาร แล้วก็ขีดค่าคำว่าก่อนอาหาร หลังอาหารสามมื้อก็เป็นเช้ากลางวันและเย็น แล้วขีดค่าก่อนนอนค่ะ ฉลากช่วยที่จำเป็นสำหรับยาปฏิชีวนะ คือการรับประทานติดต่อกันจนยาหมดค่ะ และทั้งหมดนี้คือการสาธิตการนับเม็ดยาและการเขียนฉลากยาค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและท่านสามารถติดตามสาระเรื่องยาและเภสัชกรรม ได้ที่ช่อง YouTube Channel ของคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ